ทักทายพูดคุยกับ FC กับพี่น้องผองเพื่อน แล้วก็มาฝากคลิป มาฝากข้อคิดเห็นไว้ตรงนี้ วันนี้ป้าก็ขึ้นหัวข้อความเปลี่ยนแปลงรายวัน ความเปลี่ยนแปลงรายวันนี้มันเปลี่ยนเร็วมากจนโอ้โหบางทีนะ ตามไม่ทันเลยจริงๆบางทีบางวันป้าลุงก็ทำงานนะคะ ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูข่าวคราว แต่พอเข้ามาดูตอนเย็นหรือตอนที่เรา เลิกจากงานแล้วปรากฏว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงรายวันเยอะมาก นี่ป้าลองกดอันนี้ดู สวัสดีค่ะ คุณวีโวขอบคุณมากๆนะคะที่ ผ่านเข้ามานะคะแวะเข้ามาทักทายให้กำลังใจป้าลุงกระท่อมชมจันทร์สู้ๆขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะ เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันนี้ รู้สึกว่า ดูแล้วก็ มันรู้สึกใจหายนะ ก็มีข่าวคราวมากมาย ตั้งแต่ข่าวพระองค์พามานะคะ วันนั้นก็รู้สึกเศร้าๆใจมาจนถึง วันนี้นะคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็หลายวันอยู่นะป้าก็ได้แต่เฝ้าภาวนา ให้พระองค์ท่านได้หายจากอาการประชวรนะคะอันนั้นก็คือข่าวเศร้าของชาวไทยนะ ประสบนิกรชาวไทยนี้ก็จะต้อง มีความรู้สึกไม่แตกต่างกันนะป้าว่า คือคงจะต้องเศร้าใจมากๆเลยเมื่อรู้ข่าวพระองค์ท่านนะคะ ก็นะแล้วก็ยังมีข่าวของ ป้าดูแล้วนะคะวันนี้ก็น่าใจหายมากเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าล่มวันไหนนะเรือล่มนะคะเรือหลวง สุโขทัยไหมนะคะล่ม รู้สึกว่าเจออุบัติเหตุ ป้าก็เพิ่งได้ดูข่าววันนี้เหมือนกัน ก็ไม่ได้ดูรายละเอียด ไม่ได้อ่านข่าวนะคะว่าล่ม วันไหนจะเป็นวันนี้หรือตั้งแต่เมื่อวานป้าไม่แน่ใจนะเพราะว่าป้าตกใจป้าก็ดูข่าวคราวแล้วก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ดูเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูให้รู้ว่ามีข่าวคราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ว่ามันก็น่าเศร้ามากๆเลยนะคะน่าเศร้าใจในหลายๆอย่างอุบัติเหตุก็เยอะนะอุบัติเหตุก็เยอะมีตั้งแต่หลายวันมาแล้วล่ะนะคะป้าเปียก็เห็นคุณตาคุณยายคู่หนึ่งนะคะซึ่ง น่ากลัวมากๆเลยนะคะ ป้าเห็นข่าวคุณตาคุณยายคู่หนึ่งที่เป็นคู่ชีวิตอยู่ด้วยกันมา นานแล้ว แต่ว่าอยู่ๆวันนั้นท่านก็ขับรถพุ่งลงที่หนองน้ำเหมือนออกมาจากซอยใช่ไหมคะ แล้วก็ข้ามถนน ไปลงที่หนองน้ำแล้วก็เสียชีวิตทั้งคู่นะคะ อันนี้ก็น่าเศร้าเสียใจมากๆเลย แล้วป้าก็เห็นอีกข่าวหนึ่งอะไรนะป้าจำไม่ได้ มีผู้สูงอายุเหมือนกันนะคะ สูงอายุแล้วก็อุบัติเหตุ เสียชีวิตด้วยเหมือนกัน แล้วที่อีกคู่หนึ่งนะคะเยอะนะคะ ผู้สูงอายุเดินทางขับรถไปด้วยกัน แล้วก็ มีอุบัติเหตุนะคะสำหรับคู่หนึ่ง ป้าเปียกรู้จักสองท่านนั้นในวงการนะคะ ไม่เคยเห็นหน้า ตัวเป็นๆไม่เคยเห็นกัน เจอกันไม่ได้รู้จักกันเป็นส่วนตัว แต่ป้าเปียกก็รู้จักท่านนั้นนะคะ ท่านนั้นแล้วก็ภรรยาในแวดวงในวงการของพวกเรานะคะ ก็ภรรยาเป็นคนขับรถนะคะ แล้วก็เสียชีวิตเหมือนกันนะคะ ทั้งสองเลย ป้าก็เลยคิดนะ ป้ายอมรับว่าป้าค่อนข้างหวั่นๆนะ หวั่นๆเวลาที่ก็ไปป้าก็ไปกับคุณลุงบ่อยๆนะคะ เดินทางไปไกลๆนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ เดินทางไปเหมือนที่เราเดินทางไปมุกดาหารตั้งแต่เช้า แล้วก็เย็นก็กลับถึงบ้านก็ค่ำต้องตื่นแต่เช้ากลับถึงบ้านค่ำเมื่อก่อนนี้ที่ยังไม่ได้ยินข่าวคราวแบบนี้นะ ป้าเปียก็ค่อนข้างเป็นห่วงนะคะ ป้าห่วงคุณลุงในการขับรถ ป้าจะถามเสมอว่าคุณลุงไหวเหรอ คุณลุงไหวไหม อันนี้ป้าห่มผ้า <laughs> ผ้าก็แดงผ้าม่านก็แดง ปากก็แดงแดง นะคะ นี่แหละป้าก็ถามคุณลุงอยู่ว่าคุณลุงไหวไหม คุณลุงก็บอกว่าไม่มีปัญหา คุณลุงก็ขับรถมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนปูนนี้ ชั่วโมงบินสูง คุณลุงก็ชอบพูดคำนี้ แต่ว่าอันนึงความจริงที่จะต้องยอมรับก็คือว่าคุณลุงอายุเยอะแล้วจริงๆ สายตาก็ไม่ดีสุขภาพก็ไม่ดี อันนี้ต้องระวังนะคะ คือบอกตัวเองว่าต้องระวังจริงๆนะคะ ถ้าไม่ระมัดระวัง